ใส่มะนาวเสร็จแล้วเราก็ลองจิ้มน้ำมันผ่อก่อนนะครับ ว่ามันได้ตี้ก่อ นี่ครับ เมื่อเข้ากั๋นได้ตี้แล้ว อันนี้ก็จะเป๋นหน้าต๋าของซ่าจิ๊นไร้สไตล์แบบควายตมบวก หรือว่ากระบือลงหนองนะครับ สำหรับนี่ก็กิ๋นกับสะระแหน่นะครับเนาะ เข้ากั๋นมากเลยนะครับ ถ้าบ่อั้นก็กิ๋นกับผักกาดขาวก็ได้นะครับ สำหรับคนตี้ติดต๋ามชมจ้องยังคือแชนแนล ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามตวยนะครับ ขอบคุณครับ นะครับ ปะกั๋นนะครับเนาะ กับยังคือแชนแนลนะครับ สำหรับวันนี้เฮาก็จะมาทำซ่าแบบไร้สไตล์นะครับเนาะ เป๋นควายตมบวกหรือว่ากระบือลงหนองนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีเนื้อควายนะครับเนาะ แล้วก็จะมีใบสะระแหน่นะครับเนาะ นี่เป๋นใบสะระแหน่นะครับ แล้วก็มีต้นหอมนะครับเนาะ ต้นหอม แล้วก็จะมีพริกป่นนะครับ กับข้าวคั่วนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นหมากแคว่นนะครับ ส่วนนี้จะเป๋นเกลือป่นนะครับ แล้วก็จะมีกระเทียมหรือว่าหอมขาวนะครับ กับหอมแดงนะครับเนาะ แล้วก็ชูรสนะครับ ก็คงจะมีแค่นี้เนาะครับเนาะ สำหรับเครื่องปรุง โดยเริ่มแรกเฮาก็จะมาหั่นเนื้อหื้อมันบางๆ ก่อนนะครับ เพื่อเฮาจะได้นำไปย่างไฟเนาะครับเนาะ หื้อมันพอหมาดๆ นะครับ ครับ สำหรับก๋านย่างเนื้อเพื่อทำควายตมบวกหรือว่ากระบือลงหนองนี่นะครับ เฮาบ่ต้องย่างหื้อมันแห้งจ๋นเกินไปนะครับเนาะ เอาพอน้ำย้อยนี่ก็ปอแล้วนะครับ อันนี้ก็คงจะได้ตี้แล้วครับเนาะ เฮาก็จะกีบไปซอยนะครับ เฮ้ย ไหนวะ
น้ำจิ้ม
ดูดี ครับ เมื่อเฮาย่างเนื้อได้ตี้แล้ว เฮาก็จะมาซอยนะครับเนาะ นะครับ เมื่อเฮาหั่นเนื้อย่างเสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะพักไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ต่อไปเฮาก็จะไปเตรียมเครื่องปรุงนะครับ เริ่มต้นจากใส่มะแขว่นเนาะครับเนาะ ใส่แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะครับ ถ้าโขลกมะแขว่นพอละเอียดแล้ว เฮาก็จะใส่กระเทียมนะครับเนาะ แล้วเฮาก็จะใส่เกลือนะครับ พร้อมด้วยชูรสนะครับเนาะ แล้วเฮาก็จะโขลกรวมกั๋นหื้อละเอียดเลยนะครับ ครับ เมื่อละเอียดดีแล้ว เฮาก็จะตักออกเนาะครับเนาะ ครับ แล้วเฮาก็จะมาหั่นหอมแดงต่อเลยนะครับเนาะ ครับ เมื่อเฮาหั่นหอมแดงเสร็จแล้ว เฮาก็จะเอาใส่ในชามรวมกับเครื่องนะครับเนาะ แล้วเฮาก็จะมาหั่นต้นหอมต่อเลยนะครับ ต๋ามด้วยหั่นสะระแหน่เนาะครับเนาะ ครับ เมื่อเฮาเทเครื่องปรุงบางส่วนใส่ในชามแล้ว เฮาก็จะมาใส่เพี้ยก่อนนะครับ ครับ เพี้ยตี้เฮาใส่นี่ก็เฮาผ่านก๋านต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อพยาธินะครับเนาะ ครับ ใส่เพี้ยเสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะใส่ข้าวคั่วเนาะครับเนาะ ใส่ข้าวคั่วเสร็จแล้ว เฮาก็จะใส่พริกป่นเนาะครับเนาะ ใส่พริกป่นเสร็จแล้ว เฮาก็จะกวนผ่อก่อนนะครับเนาะ ถ้าน้ำเพี้ยมันน้อยไป เฮาก็จะใส่น้ำต้มตวยนะครับ มันขุ่นไป เฮาก็จะใส่น้ำตี้เฮาต้มสุกนะครับ เฮาก็จะใส่ดีนะครับเนาะ ใส่ดีแล้วเฮาก็จะใส่มะนาวนะครับเนาะ เล็กน้อย ใส่มะนาวเสร็จแล้ว เฮาก็ลองจิ้มน้ำมันผ่อก่อนนะครับ ว่ามันได้ตี้ก่อ นี่ครับ เมื่อเข้ากั๋นได้ตี้แล้ว อันนี้ก็จะเป๋นหน้าต๋าของซาจิ๊นไร้สไตล์แบบควายตมบวก หรือว่ากระบือลงหนองนะครับ นะครับ นี่คือหน้าต๋าของกระบือลงหนอง หรือว่าควายตมบวกนะครับเนาะ นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมากิ๋นควายตมบวก หรือว่ากระบือลงหนองนะครับเนาะ มาครับ ใผตี้สนใจ๋ก็มาได้เลยนะครับ นะครับ สำหรับนี่ก็กิ๋นกับสะระแหน่นะครับเนาะ เข้ากั๋นมับเลยนะครับ ถ้าบ่อั้นก็กิ๋นกับผักกาดขาวก็ได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเต้าอี้นะครับ สำหรับคนตี้ติดต๋ามชมจ้องยังคือแชนแนล ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามตวยนะครับ ขอบคุณครับ